ขึ้นชื่อว่าเป็นน้องสาวคนเล็กของบ้านหรเวชกุลนะคะแต่ล่าสุดเชอรีน ณัฐจารีก็ต้องมารับบทสุดแซ่บในละครบัลลังก์เมฆซึ่งเธอเองก็ยอมรับค่ะว่าต้องมีการถึงเนื้อถึงตัวกับหนุ่มๆบ้างแม้ครอบครัวยังไม่ไฟเขียวนะคะแต่ยอมรับว่าการทำงานก็คือการทำงานค่ะถึงจะโดนบ่นบ้างสาวเชอรีนก็ต้องยอมเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดค่ะ
แซ่บมากคุยเล่นทีบางทีเขินตัวเองเลยอ่ะคือมันจะมีฉากที่แบบเราไปปีนไปปีนรั้วแล้วเราต้องแบบไปค่อมหัวพี่พลอยอ่ะ แล้วเราต้องไปนั่งบนหัวเขาอ่ะแล้วแบบโอ้โหเขินก็เขินนะแต่มันก็ต้องเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็สนุกดีไม่ได้บอกค่ะ <laughs> เดี๋ยวโดนบ่นดูรอดูเองเลยละกัน <laughs> ห่วงเขาก็เขาก็แบบดูดูรูปแล้วเขาก็จะแบบก็แต่งตัวโป๊เนาะ
เออ
ชุดนี้มันโป๊ไปไหมอันนี้มันสั้นไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ห่วงห่วงบ้าง
มีสแกนก่อนไหมคะเชอรีน
ไม่ทันได้สแกนหรอกค่ะ <laughs> ก็เหมือนแบบถ่ายไปแล้วอะไรอย่างงี้อ๋อเคยมีแบบ feel แบบอันอันนั้นมันโดนแก้มนะเนี่ยนั่นมันโดนแก้มนะเนี่ยโอ๊ยใกล้มากเลยใกล้มากเลยอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบแม่การแสดงอ่ะอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ทำจริงซะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
พี่ชายพี่สาวล่ะยังไงบ้าง
เขาก็เขาก็แบบว่าเออช่วงนี้แซ่บขึ้นเนาะอะไรเงี้ยก็มีแซวๆแต่ว่าเขาก็รู้แหละว่าเออเราทำงานอะไรเงี้ยค่ะคือเราแคร์กันก็จริงแต่ว่าที่บ้านก็จะเข้าใจเราว่านี่คือการทำงานนี่มันมันมันไม่ใช่ว่าเขาเขาแบบว่าเป็นห่วงเราจนห้ามเราไปสักทุกอย่างห้ามทำนู่นห้ามทำนี่คือเขาเป็นห่วงก็จริง
เรียกว่าทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะก็เลยทำให้เรื่องหัวใจยังเงียบอยู่ค่ะซึ่งสาวเชอรีนนะคะจะยอมรับว่ามีหนุ่มๆเข้ามาหยอดคำหวานบ้างแต่ก็ยังไม่ถูกใจเธอเองสักคนค่ะ
ยังไม่มีเข้ามาห่วงเลยค่ะ <laughs> ยังไม่มีให้พี่ห่วงนะพี่สบายใจได้จริงๆ <laughs> โอเคเพื่อนทักมาคุยอะไรอย่างเงี้ยก็หลายคนแต่ว่า คนที่แบบจีบจริงจังเลยยังไม่มีแบบแบบแบบเปิดตัวแบบเฮ้ยเราจีบเธอนะอะไรเงี้ยยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีใครบอกอุ้ยคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเนอะ
เพื่อน มันจะมีพวกขี้เสี่ยวอะค่ะ ที่ <laughs> แบบว่าชอบส่งมาแบบว่าเฮ้ยเธอเราคิดถึงเธอนะอะไรเงี้ย
ก็มีหยอดหยอด
จะเอาที่สบายใจ <laughs> คือตอนนี้เหมือนเรายังเรียนอยู่ในมหาลัยแล้วเราก็ทำงานก็จะเจอเนี่ยค่ะพวกนี้ก็คือพวกพวกที่เราเจอเนี่ยเขาก็ยังให้ความเป็นเพื่อนกับเราคือเรายังไม่เจอคนที่แบบว่าทำงานด้วยแล้วเขามาจีบอะไรเงี้ยก็เลยไม่มี feel นั้นแต่ว่าพอเป็นเพื่อนมหาลัยเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นดารา เขาก็จะแบบไม่ไม่ค่อยมายุ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เปิดแบบว่าขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ปิดเลยอะไรเงี้ยก็ก็อยู่เฉยๆอะค่ะ